สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมนจากร้านนิติยนต์มอเตอร์เซลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมนก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ ว่าด้วยเรื่องของพรบนะคะ โดยคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ มนจะพูดถึงว่าพรบเราต้องมีไหมมันคุ้มครองอะไรนะคะ ในคลิปนี้นะคะมนจะพูดถึงว่าถ้าเราไม่ทำเราจะมีโทษหรือไม่นะคะ พรบนะคะคือกฎหมายภาคบังคับนะคะ เป็นประกันภัยภาคบังคับนะคะ ที่รถทุกคันจะต้องมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์นะคะ ต้องทำพรบนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำจะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทเลยนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเราไม่ทำพรบเราก็จะโดนปรับเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรวจเช็คพรบของรถของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าใกล้จะหมดอายุหรือยังนะคะ ถ้าใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ ติดต่อนะคะทำที่ร้านนิติยนต์มอเตอร์เซลนะคะ ได้ทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าจะทำผ่าน ออนไลน์ก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้เบอร์ 038-553-159 ค่ะ อย่าลืมก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มนและร้านนิติยนต์มอเตอร์เซลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ